สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับของผมเขียวคอนเดิมครับมื้อนี้ มาตั้งแต่เช้านี้ก็เก้าโมงครึ่งครับ ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเฮานี่แหละครับพี่น้อง วันนี้อากาศดีครับ ท้องฟ้าแจ่มใสแดดเปรี้ยงเลยแดดดี มาทักทายกันพร้อมกับเสียงนก สิ่งที่เฮามักสิ่งที่เฮาชอบครับ นกไม้ผม คันโยนโยนเสียงโยนโยน เสียงม้วนม้วนพี่น้องเลย ได้ฟังเสียงเพิ่นแล้วมันแสนชุ่มซื่นอุรา สำหรับมื้อนี้วันที่แปดนะครับนะแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาทักทายกันเอานกตากแดดเช้าๆครับพี่น้อง บ่ได้ออกต่อครับไปทำงานมื้อนี้ ทำงานจากมื้อสองมื้อก่อน มื้อก็จะไปทำอีกเที่ยนึงวันอาทิตย์เนาะ มือสามกุ๊กครับสามกุ๊ก สามกุ๊ก เบิ่งมงคลสยามบ่พี่น้อง เอามงคลลูก นี่มงคลสยาม โอ้ดอกบานนี่สวนยอมมาคันดีครับพี่น้อง เสือร้ายมงคลสยาม เลือดลอยจากสารคามครับอำเภอบรบือครับ คู่นี่ ขวามือมงคลสยามที่ผมจับดูนี่ ฝาเขียวนะครับส่วนฝาด้ามนี่สามกุ๊กครับ สารคามน้ำกันบ่คู่เลยป่ะ บ่คู่กับบ่เป็นหยัง มาจากไทยกันมื้อนี้กะ สิเว้าเรื่องว่า เฮ็ดกงครับพี่น้อง นั่งเฮ็ดกงเนี่ย ฉันรู้ไหม เอาหล่นซะละ ผมเฮ็ดกงนกหัวจุกตัว นี่ครับ ฉันรู้ไหม จะบุรุษละไล่ นี่กับประตู ประตูงามๆเนี่ยประตู พี่น้องเป็นจ้างกงครับทางกงนกหัวจุกกับผมไม่ไหนนี่ มีค้อนกลางครับพี่น้องงามบ่เป็นไม้เสือกนะครับเนี่ย ไม้เสือก อยู่น้ำไห้น้ำหน้าเฮานี่แหละเบิ่งบ่เป็นกับว่าไม้ ว่าไม้พยุงมันเด้นึกว่าพยุง นี่ครับ อยู่ตามสภาพของเกียวค้อนเดิมนี่แหละ ว่างๆเสร็จกงนกเขาใหญ่ครับพี่น้อง ไม่เตรียมมาแล้ว ไม่เตรียมมาแล้วยางงามเลย เอามาจากสารคามฟองเงาๆเฮ็ดกงเองใส่เอง นี่ครับเฮ็ดเองเนี่ย เป็นเฮ็ดเอง เฮ็ดเองเฮ็ดเองหมดแหละ <laughs> ไปเด็กก็เฮ็ดเองพี่น้อง มาทักทายกันนี่เลี้ยวตันครับตัวนี้ เลี้ยวตันเทพนม แต่บ่ค่อยขันครับขันครับกี่ <laughs> ส่วน ขันนี้เนี่ยเจ้าแสนใจครับนกต้อมานมตัวนึง กุกเดียว เป็นนกเปลี่ยนครับเปลี่ยนเสียง เสียงน้อยเสียงกลาง กุกเดียวบางเทื่อก็ มีเลี้ยวบางเทื่อก็มีเลี้ยวมา เอาละครับพี่น้องวันนี้มาทักทายกันพ่อของปากของข้อกับผมเขียวคอนเดิมนะครับเนาะ ว่ากิจกรรมของผมที่พอได้ไปต้อนนกคือหยังแต่ละมือนี่ แต่เก็บนกเขาที่แหละผมก็ไปทำงานแล้วครับพี่น้องทักทายกันพ่อมวนๆนะครับเนาะ ฝากติดตามผลงานผมเขียวคอนเดิมด้วยนะครับเด้อทาง YouTube นี่แหละ มวนๆมีหยังก็สิมาออกมาจ่ายพี่น้องเหมือนกันนะครับเนาะ ผู้ใดอยากปรึกษาหยังก็โทรมาได้ครับเด้อนกหัวจุกนกเขาผมให้คำตอบได้ผมก็จะตอบไปครับพี่น้อง นี่ดินปลวกดำมาท่านได้ เลิกเผาอยู่ก็ได้เลิกเผาเฮ็ด ผมเฮ็ดให้นกก็กินดีอยู่เด้ครับพี่น้องในกรงร่วมเนี่ยก็กินดีอยู่ อ่ะสวัสดีพี่น้องสำนีนะครับเด้อสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่แปดสวัสดีครับ